พาทุกคนมาดูครับ มงคลมวยสวยๆ นี่ครับ คลิปก่อนนะครับที่ผมทำมงคลมวย แต่ว่าไม่ได้ทำวิธีการทำมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำมงคลมวยสวยๆ นะครับ นี่ครับ มงคลมวยสวยๆ นะครับ เริ่มจากที่นี่ครับ ผมได้ซื้อเชือกร่มนะครับ เชือกร่มมาจากร้าน 20 บาทนี่แหละครับ ก็เอาเท่าที่มีนะครับ สีก็เท่าที่หาได้นะครับ นี่ครับ มาได้สีแล้วก็มาเลือกดูที่ มาวัดดูนะครับ ตรงให้พอดีกับรอบศีรษะเรานะครับ แล้วก็มามัดเชือกฟางมาร์กไว้นะครับว่า จุดที่พอดีกับศีรษะเราอยู่ตรงไหนนะครับ มัดเชือกฟางมาร์กไว้นะครับ พอได้แล้วก็นี่ครับ มาใช้อีกด้านหนึ่งครับ มัดตรึงกับเก้าอี้ไว้ แล้วก็ใช้เชือกร่มนะครับที่เป็นสีที่เราจะมาทำเป็นลายกระดูกงูนะครับ วันนี้ นี่ครับ ผมก็ใช้สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เชือกร่มสีแดงกับสีน้ำเงิน นี่ครับ สองสีมาต่อกันโดยใช้ไฟแช็กนะครับ ลนแล้วก็ต่อเชือกให้ติดกันนะครับ นี่ครับ ให้เป็นสองสีสองด้านนะครับ นี่ครับ ต่ออยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มามัดเชือกเป็นปมนะครับ เพื่อให้มันมีความไม่ยาวไม่เกะกะมากนะครับ ก็เพื่อที่เราจะถักได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ก็มามัดเป็นปมให้มันสั้นๆ นะครับ ไม่ยาวไม่เกะกะนะครับ สีแดงสีน้ำเงิน นี่ครับ ก็จะได้เชือกที่เราจะถักลายกระดูกงูนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำมงคลมวยลายกระดูกงูนะครับ นี่ครับ สีแดงสีน้ำเงินอยู่คนละด้านนะครับ ก็มัดติดกับเชือกร่มที่เป็นสีชมพูที่เราจะใช้เป็นแกน นี่ครับ มัดสองสีให้อยู่คนละด้านนะครับ นี่ครับ มาร์กจุดที่เราได้มาร์กไว้นะครับ ที่พอดีกับศีรษะเรา นี่ครับ มัดให้แน่นนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาถักนะครับ เราจะใช้สีแดงหรือสีน้ำเงินนะครับ อยู่บนหรืออยู่ล่างนะครับ เราก็ใช้วิธีการสอดเชือกไขว้นะครับ เป็นการถักแบบกระดูกงูนะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินก็ไขว้บนนะครับ ไขว้บนมานะครับ แล้วมัดดึงให้ตึงให้แน่นนะครับ นี่ครับ สีแดงก็สอดล่างนะครับ สีน้ำเงินก็สอดบนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการถัก นี่ครับเป็นลายกระดูกงู นี่ครับมัดแล้วก็ดึงให้ตึงให้แน่นครับ เราก็จะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นสองสีนะครับ สีแดงอยู่ด้านหนึ่ง สีน้ำเงินอยู่ด้านหนึ่งนะครับ นี่สีน้ำเงินไขว้มาข้างบนนะครับ สีแดงสอดไขว้ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึง นี่ครับ ก็จะสอดสลับ ดึงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราได้มาร์กไว้นะ พอดีกับศีรษะเรา นี่ครับพอได้ความยาวมาแล้วก็จะเห็นว่าเป็นสีสันที่ออกมาสวยงามนะครับ นี่ครับเริ่มมีลวดลายแล้วครับเริ่มมีความสวยงาม สีก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ ใครที่ชอบสี จะทำสีไหนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็เป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับมัดถักออกมาก็เป็นลายที่มีความสวยงามนะครับ เป็นลายกระดูกงู ก็เป็นวิธีการถักมงคลมวยนะครับ ที่มีความสวยงาม ที่พาทุกคนมาดูแล้วก็มาฝึกทำกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ นี่ครับนี่ไขว้บนไขว้ล่างครับ สอดแล้วก็ดึงให้ตึง นี่ครับ ก็จะได้ลายออกมาแบบสวยงาม นี่นะครับเราก็ถักไปจนกว่าจะถึงจุดที่เราได้มาร์กไว้นะครับ นี่ครับ พอได้แล้วเราก็มารวบตัวที่จะทำเป็นหางม้านะครับ นี่ก็มาถัก ตัวที่เป็นหางม้านะครับ ตัวหางม้าแล้วก็จะถักเป็นลายตะกรุดเบ็ดนะครับ นี่ครับ โดยผมใช้ร่มเชือกร่มสีน้ำเงินนะครับ เป็นตัวถัก นี่ครับก็ได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ